สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมทุกที่รักทุกท่านนะครับก็วันนี้มารีวิวเบาๆนะครับกับซีรีส์ที่เพิ่งดูจบไปหมาดๆเมื่อคืนนี้เองนะครับก็คือเรื่อง รักครั้งนี้หัวใจ 17 นะครับหรือ Still 17 นะครับ อีกมีอีกชื่อหนึ่งว่า 30 Become 17 นะครับ เป็นซีรีส์เมื่อปี 2017 หรือ 2018 ประมาณนี้คือระยะเวลาประมาณ 5 ปีที่แล้วนะครับ ชมได้ใน Netflix นะครับแล้วรู้สึกว่าทางค่ายอื่นอย่างพวก Monomax หรือว่า Viu ก็ มีให้ชมเหมือนกันนะครับแต่ไม่ชัวร์นะแต่ว่า Netflix มีชัวร์ๆนะครับ Still 17 เนี่ย มีพล็อตที่ถือว่าซ้ำมากนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ค่อนข้างจะสูตรสำเร็จนะครับมีหนังแนว ผู้ใหญ่ย้อนกลับมาเป็นเด็กหรือเด็กข้ามมาเป็นผู้ใหญ่พ่อกลับมาเป็นลูกลูกกลับมาเป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากทั้งในซีรีส์เกาหลีแล้วก็มีในซีรีส์ฝรั่งแล้วก็หนังฝรั่งนะครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นความแปลกใหม่พิสดารอะไรนะครับแต่ เรื่อง Still 17 มันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราดูแล้วรู้สึกว่าไม่เหมือนใครแล้วก็มีความพิเศษในตัวนะครับมีความ feel good อิ่มเอมนะครับปนกับ nostalgia อ่ะเรามาดูก่อนดีกว่านะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เพราะว่าได้เห็นดาราหลายคนในสมัยยังอ้อๆอยู่นะครับอย่างเช่นพระเอก ยางเซจองเนี่ย ยัง ใช่ไหมน่าจะยังเซจองประมาณนี้ เขาเล่นเป็นพระเอกดูหน้านะครับล่าสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเล่นตอนอายุ30 หรือ31ไม่แน่ใจนะครับเล่นเป็นเด็กนักเรียน เล่นเป็นเด็กมหาลัยได้นะครับเรื่องนี้เขาก็เล่นเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็นผู้ใหญ่อายุ30นะครับเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็กอันนี้น่าสนใจนะครับตัวละคร2ตัวนี้นางเอกเนี่ยชินเฮซอนเนี่ยเป็นนางเอกขวัญใจผมที่ว่าชอบมากๆก็คือเรื่อง See You in 19 Life นะครับ ขอกลับชาติมาเกิดเป็นชาติที่19นะฮะแต่ว่าหลังจากเรื่องนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องนี้เนี่ยชินเฮซอนเนี่ย ยังไม่เจอเรื่องไหนที่แบบว่าปิ๊งเลยนะครับดูแล้วหลายเรื่องแต่ก็ไม่ได้โดนใจเลยเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะ character ไม่เข้ากับบทหรืออะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจนะ เรื่องที่เขาว่าดังกันมากอย่าง Mr. Queen เนี่ยผมไม่ชอบเลยดูไปตอนหนึ่งก็ไม่ผ่านนะฮะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ดูแล้วไม่ผ่านเรื่องนี้เป็นผลงานของชินเฮซอนที่ผมชอบอันดับที่2รองจาก See You in My 19 Life นะฮะ รวมๆนะครับ ก็นางเอกนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับเมื่อตอนอายุ17นะครับแล้วก็โคม่าไป13ปีมาฟื้นอีกทีตอนอายุ30มาเจอกับพระเอกซึ่งอายุ30อายุเท่ากันนะครับแต่เขามีความหลังฝังใจกันมาตั้งแต่สมัยเด็กคือเขาแอบ คนเราสามารถแอบชอบกันโดยไม่ได้คุยกันได้ไหมอ่ะลองคิดดูนะครับคนเราสามารถชอบกันหรือรักกันโดยไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ทำความรู้จักกันเลยได้ไหม ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้ดูและทำให้เห็นว่าเป็นไปได้นะครับ Power of Possibility นะครับเป็นไปได้ในโลกภาพยนตร์นะครับแม้ว่าคุณกับอีกฝ่ายหนึ่งจะแค่เห็นกันแวบๆสวนกันแวบๆไม่มีโอกาสได้พูดกันหรือเพิ่งจะมีโอกาสได้พูดกันเสี้ยววินาทีก่อนที่จะต้องจากกันไปเป็นเวลา10 ปีเนี่ย คนเราสามารถรักกันได้ไหมรักกันได้ เรื่องนี้เป็นหนังโรแมนติกดราม่า comedy แฟนตาซีนะครับมีหลายหลากหลายนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ถามว่ามีความ coming of age ไหมมีแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความ coming of age มากขนาดนั้นนะครับ หลักๆแล้วเรื่องนี้เลยคือเป็นหนังโรแมนติก comedy มีความ comedy อยู่ในสัดส่วน 30% โรแมนติก 60% ดราม่า 10% เอ๊ะหรือดราม่า 20 โรแมนติก 50 อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนตัวพอเปิดมาตอนแรกนะ รู้สึกว่า ก็ไม่สนุกเท่าไหร่นะ feel แรกนะครับที่ดูตอนแรกนะไม่รู้สึกเลยว่าก็ไม่สนุกเท่าไหร่ครับ ก็ไม่สนุกเท่าไหร่เท่ากับ หยุดดูไม่ได้อีก4ตอนครับ <laughs> ก็คือดูยาวๆนะครับแล้วก็ดูต่อเนื่องกันมาประมาณ 2-3 วันก็จบนะฮะ คือเป็นหนังที่ค่อนข้างจะซึมลึกมันเป็นหนังที่ ปิ๊งแวบแรกเลยปิ๊งช็อตตอน2ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้มีช็อตที่แบบมันโหมัน character มันจี๊ดจ๊าดหรือว่ามันอะไรมันมีบทอะไรที่มันหวือหวาอะไร มันก็มีความเป็นสูตรสำเร็จนะครับแต่หนังวางปมได้ค่อนข้างลึกแล้วก็ละเอียดนะครับ ใส่มาแบบถูกจังหวะทีละช็อตทีละช็อตคือหนังมีวางปมไว้แบบวางปมไว้เยอะแล้วมีตัวละครที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปมที่อยู่ในใจเนี่ยค่อนข้างมากนะครับที่แบบค่อนข้างหนักหนาสาหัส ความ น่าสนใจของตัวละครในหนังเรื่องนี้คือมีตัวละครหลายตัวที่ มีความรับผิดชอบ และมีความรู้สึกผิด ความรู้สึกผิดในใจเนี่ย เมื่อสะสมมาเป็นระยะเวลา นานๆแบบ10 ปี 15 ปีเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดความผิดปกติทางร่างกายทางจิตใจและเกิดความทุกข์อย่างแสนสาหัสนะฮะคนเราเนี่ย ยึดติดกับอดีตยึดติดกับความผิดในใจยึดติดกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วที่เราแก้ไขไม่ได้ทุกคนมันเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นนะครับแล้วในโลกใบนี้นะมันเป็นอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วรู้สึกว่า เราอาจจะมีประสบการณ์ชีวิตที่ต่างจากเขาแต่มันจะมีปมบางอย่างมันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันฝังใจเราอยู่อะ ต้องชื่นชมในแง่ของความรับผิดชอบของตัวละคร ความเป็นตัวละครในโลกที่พัฒนาแล้วเนี่ยมันมีความรับผิดชอบเรามีความรู้สึกว่าเขามีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ ในการตัดสินใจของเขา ในเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะเขาไม่โทษคนอื่นนะ ต่างคนนะครับไม่ว่าจะทำเหตุการณ์อะไรไปไม่ว่ามันจะด้วยความเจตนาหรือไม่เจตนาด้วยความ ประมาทหรือไม่ประมาททุกคนน่ะ รู้สำนึกอยู่แก่ใจว่า สิ่งที่ตัวเองทำคืออะไรและตัวเองต้องทำยังไงถึงจะพยายามปลดเปลื้อง พันธกิจปลดเปลื้อง สิ่งที่มันคาใจตัวเองอยู่ในอดีตเนี่ย แล้ว ต่างฝ่ายนะครับไม่ใช่แค่คู่นี้นะตัวละครตัวอื่นด้วยอีกหลายๆตัวเนี่ยคือต่างฝ่ายต่าง พยายามแก้ไขที่ตัวเองก่อนนะครับ ความแตกต่างระหว่างจากคนต่างประเทศ ผมไม่อยากจะมองว่าในซีรีส์ผมมองว่าในประเทศโลกที่เขาเจริญแล้วคนที่เขาสังคมที่เขาเจริญแล้วเนี่ย เขาจะพยายามปรับตัวจากตัวเองก่อนการเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย สิ่งแรกที่เขาจะทำเนี่ยเขาคือเขาโทษตัวเอง เขาพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นพยายามทำสังคมให้มันดีขึ้นขณะที่สังคมไทยนั้นน่ะส่วนใหญ่สังเกตนะครับพอเกิดเหตุการณ์เลวร้ายเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นทุกคนต่างชี้ไปที่คนอื่น ด่าไปที่คนอื่นแซะไปที่คนอื่น ต่อว่าหรือโยนขี้ไปให้คนอื่นทั้งนั้นนะฮะน้อยมากผมเห็นน้อยมากที่จะมีคนที่มีความรับผิดชอบยอมรับว่าเนี่ยมันเป็นความผิดของเขานะหรือแม้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาจริงๆอ่ะแต่เขาก็เอาความผิดนั้นอ่ะมาอยู่กับตัวมารับไว้อยู่กับตัวหัวหน้างานที่ดีหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในการในบ้านเมืองคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ล้วนแล้วแต่ ปัดสวะปัดความรับผิดชอบไปสู่คนที่อยู่เบื้องล่างมันเป็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดอันนี้คือพูดถึงแค่ปัจเจกนะไม่ได้พูดถึงสังคมองค์รวมนะ คือทุกคนถ้าทุกคนในโลกนี้เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีขึ้นทุกคนชี้ไปที่คนอื่นด่าไปที่คนอื่นหรืออย่างเช่นอย่างเคสน้องเบียร์เนี่ย มีคนมาจุ๊บน้องเบียร์เนี่ยทุกคนชี้หน้าด่าไปที่ผู้หญิง ชี้หน้าด่าไปที่คนอื่นแต่ไม่เคยมองดูตัวเองเลยไม่เคยมองดูตัวเองว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนเนี่ยมันเนี่ยความแตกต่างระหว่างคนที่ประเทศที่เขามีความคิดที่เจริญแล้วกับประเทศที่มีความคิดที่มันล้าหลังดักดานเสื่อมทรามมันมีความแตกต่างนี้ ลองดูผู้นำคนก่อนๆของประเทศไทยก็ได้ มีปัญหาอะไรโทษประชาชนมีปัญหาอะไรโทษลูกน้องมีปัญหาอะไรโทษสังคมโทษเกมโทษนู่นโทษนี่โทษนั่น เคยเห็นผู้นำคนก่อนๆนะครับผมพูดเลยอย่างไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเคยมันโทษตัวเองบ้างไหม ไอ้ต่างๆเนี่ยที่ผ่านๆมาหรือผู้นำเผด็จการต่างๆเนี่ยมินอ่องหลางหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไอ้ปูตินอย่างเงี้ยเคยเห็นมันมีความรับผิดชอบในความเหี้ยของตัวเองไหมไม่มี มีแต่ความ เหี้ยระยำตำบอนไปเรื่อยๆทำเร็วๆระยำตำบอนไปเรื่อยๆแต่ไม่เคยมีสำนึก ไม่เคยมีจิตใจที่มีความสูงส่งไม่มีความมีสำนึกของความเป็นมนุษย์นะฮะความเป็นมนุษย์คืออะไร ไปดูในหนังนะครับอ่ะกลับมาที่ตัวหนังนะครับหนังก็ค่อยๆวางปมผมชอบตัวละครที่ว่ามันสามารถสร้างบรรยากาศของความเป็นครอบครัวได้ดีนะฮะ ความเป็นครอบครัวนะฮะ ทางที่ตัวละครหลายตัวที่มาอยู่รวมกันไม่ใช่ญาติพี่น้องโดยสายเลือดแต่เขาสามารถสร้างความผูกพันในระยะเวลาสั้นๆ1เดือน2เดือน3เดือนถึง6เดือนเนี่ยสามารถสร้างความผูกพันจนเรารู้สึกว่านี่คือครอบครัวนี่แหละคือนิยามความหมายของคำว่าครอบครัวและเขาก็มีความภาพให้เห็นเปรียบเทียบว่า เนี่ยครอบครัวจริงๆที่เป็นสายเลือดเนี่ยแต่มันไม่ดูแลกันมันไม่มีความรักให้กันมันทอดทิ้งกันกับคนที่ไม่ใช่สายเลือดน่ะแต่เขามา ฟูมฟัก เอาอกเอาใจ ทนุถนอมดูแลซึ่งกันและกันยังไงควรจะเรียกว่าครอบครัวมากกว่ากันระหว่างสายเลือดกับไม่ใช่สายเลือดคำว่าครอบครัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสายเลือดเดียวกันก็ได้ ตัวละครรอง มีตัวละครรองที่เด่นหลายตัวนะครับ นอกจากตัวฮเยซอนแล้วก็ยางเซจงเนี่ย อีโดฮยอนนะครับ พระเอกกอรี่ แล้วก็พระเอก <coughs> อะไรนะ เรื่องที่ย้อนกลับมาเป็น18อ่ะ18 Again อ่ะ ก็ มาเล่นเป็นตัวสมทบเพื่อน ของ เพื่อนน้องพระเอกนะครับ ก็เป็นนักกีฬานะครับ เห็นหน้าปุ๊บคืออีโดฮยอนเนี่ยเป็นคนที่แบบหน้าตาแบบสูงหล่อแล้วแบบหน้าตามี character อ่ะคือเห็นปุ๊บจำได้ ขณะที่ตัว น้องของพระเอกเนี่ย อันฮโยซอฟนะอันฮโยซอฟเนี่ย จำไม่ได้ คือ ผมมองว่าเขาก็หล่อนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าโดนคู่หลัก กดลงไปเยอะก็ไม่แน่ใจหรือว่ามันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้รู้สึกว่า ตัวอันฮโยซอฟเนี่ยยังไม่โดดเด่นทั้งที่จริงๆแล้วอันฮโยซอฟเนี่ย ภายหลังนะครับ ก็ได้เป็นพระเอกเรื่อง A Time Call You เคยเป็นพระเอกเรื่องA Business Proposal นะครับรัฐบอร์ดวุ่นลุ้นรักประธานเนี่ยโอ้โหนั่นก็เด่นนะครับ แต่เรื่องนี้มาคือแบบต้องยอมรับว่า เจอ มิสเตอร์กงเข้าไปนะครับ เจอมิสเตอร์กงกับอูซอรีเข้าไปนะครับ ชานก็คือหรืออันฮโยซอฟเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะ drop ลงไปอยู่พอสมควร แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ได้ซีน แล้วก็ได้บทเด่นค่อนข้างเยอะก่อนที่เขาจะก้าวขึ้นไปเป็นพระเอกแถวหน้าอีกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวละครรองๆอีกตัวที่ผมชอบมากคือตัวเจนนิเฟอร์ ผมไม่ได้จะชื่ออะไรนะ ลองไป search ดูแล้วกัน ที่ได้เป็นแม่บ้านอะเล่นดีมากแล้วก็เป็นคนที่สวยแบบ มีออร่าน่ะ คือดูแล้วแบบมีออร่า แล้วก็นางเอกเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นตกคนโต30คนที่เล่นเป็น นางเอกตอนวัยรุ่นน่ะตอน17น่ะ อูซอรีตอนวัยรุ่นน่ะ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอ่ะอันนั้นก็น่ารักมาก แต่โตขึ้นมาไม่ค่อยสวย <laughs> ความเก๋ไก๋ของเรื่องนี้คือ ชินฮเยซอนเนี่ยไม่ใช่นางเอกที่สวย ไม่ใช่นางเอกที่สวยเลยในความรู้สึกนะ แต่เขาเล่นได้สวยอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง See You in 19 Life สวยเรื่องเดียวเรื่องนั้นคือสวยนะฮะเรื่องนี้ก็คือไม่สวยแต่ว่ามีผู้ชายมาหลงรัก3คนพร้อมกัน ผู้ชายมาหลงรักนางพร้อมกัน3คนทั้งที่นางไม่สวย ก็ต้องยอมรับว่า character นางแล้วก็การแสดงของนาง แล้วก็สิ่งที่ตัวนางเป็นในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราเชื่อได้ว่าผู้ชาย3คนจะมารุมรักผู้หญิงคนเดียวกันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ อ่ะ ก็ หนังก็ค่อยๆปูนะครับ เรื่องของนางเอกก็ฟื้นขึ้นมาจากความจำเสื่อมนะครับไม่ใช่ความจำเสื่อม ฟื้นมาจากโคม่านะครับเพราะสลบไป 13 ปีนะครับจากเหตุการณ์อุบัติเหตุรถชนนะครับ เพื่อนตายนะครับ แล้วก็มีคนตายอื่นอีกนะครับ ซึ่ง เหตุการณ์ภายหลังมันก็มีบทเฉลย ทุกอย่างทุกตัวละครที่มันวางปมเอาไว้อะไม่ว่าจะเป็นตัวละครแม่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นตัวละครชาญ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครคนขับรถในเหตุการณ์ หรือว่าเพื่อน อื่นๆนะครับ แล้วก็ตัวน้าชายน้าสาวที่หายไปอะไรอย่างเงี้ย เขาตัวละครที่เขาวางปมไว้ก็มีการหักมุม มีการเซอร์ไพรส์คนดูอยู่เป็นระยะนะฮะ ต้องยอมรับเขาเก่ง บทสั่งให้หัวเราะได้ สั่งให้ร้องไห้ได้นะฮะแล้วก็ สั่งให้แบบ อินไปกับเรื่องราวได้ มันมี dialogue ที่เขายอมรับเลยว่าเขา quote มาจากหนังสือนู่นนี่นั่น แต่ไอ้ความที่ quote มาเนี่ยเขาเอามาใช้บิด บิดด้วยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเขาสามารถบิดเป็นอีกอารมณ์หนึ่งได้ เป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอ่ะควรจะอยู่กับปัจจุบันนะครับ เราอาจจะเคยประสบความสำเร็จมากมายสมัยก่อน อาจจะมีเงินทองเยอะแยะนะครับ แล้ววันหนึ่งมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปชีวิตเรามันเปลี่ยนไป อะไรหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไป คำถามก็คือแล้วถ้ามันเปลี่ยนไปเนี่ย แล้วเรา มันก็จะมีบททดสอบมาให้เราตัดสินใจในหลาย ๆ ช่วงเวลาของชีวิตนะฮะว่าเราจะตัดสินใจ ดำเนินชีวิตไปในทางไหน มันจะมีตัวเลือกให้เราเลือก 1 2 3 4 นะครับ บ่อยครั้งนะครับ ที่เราจะต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเราเองนะครับ บางคนตัดสินใจเลือก เพราะว่า เหตุผลทางการเงิน บางคนอาจจะตัดสินใจเลือก เพราะว่า พ่อแม่หรือว่ามีคนกุนซือที่ปรึกษาหรือว่าคนที่มาแนะนำเนี่ยเขาอยากให้ทำอย่างนั้นอยากให้ทำอย่างนี้นะฮะ ครับ ครับ แต่สุดท้ายนะคนที่ต้องตัดสินใจเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเลือกตามคนอื่น เลือกเพราะเหตุผล1 2 3 4แต่อย่าลืมว่า คนที่เลือกคือคนที่ต้องรับผล ของการตัดสินใจเลือกครั้งนั้นนะครับ ก็คือตัวคุณ คุณจะเลือก เพราะอยากให้คนอื่นมีความสุข หรือคุณจะเลือกเพราะอยากให้ตัวเองมีความสุขนะครับ ผมชอบความหักมุมของหนังเรื่องนี้ หักแล้วหักอีกหักแล้วหักอีก หักไปในทางที่ดีไม่ได้หักไปในทางที่มันเละเทะลงนะครับ รวมๆนะครับ นอกจากเป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึก ใจฟู feel good นะครับ มันก็มีอารมณ์ที่ทั้งหวานปนเศร้านะครับ เพราะว่ามันคือรสชาติของชีวิตใช่ไหม ชีวิตเรามันไม่ได้หวานแบบสุขสมหวัง happy ending ลื่นรมไปตลอดทุกเหตุการณ์นะครับ ในบทเรียนของชีวิตนะครับ ในโมงยามของความรัก ใน ทุกบททดสอบของชีวิตที่มันผ่านเข้ามาในระยะเวลา10ปีจากคนคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งอายุ17เนี่ย ต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่แบบไม่คาดฝันนะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้ชีวิต ต้องเรียนรู้เพื่อจะเป็นคนที่อายุ30ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนน่ะ ขณะที่อีกคนหนึ่ง จมจ่อมอยู่กับความทุกข์ในอดีต เขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่อายุ30แต่ความคิดในใจเขาก็คือเด็กอายุ17เขาถึงมีฉากนึงเขาพูดมาว่า ฉันน่ะไม่ใช่เด็กอายุ17คนเดียวหรอกที่อยู่ตรงนี้ มันเป็นเธอมันเขาพูดมาว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราอ่ะที่แบบเนี่ยเราคือเราสองคนเนี่ยคืออายุ17ทั้งคู่แล้วมาได้เจอกันด้วยเหตุการณ์ด้วยสถานการณ์ จะบอกว่ามันมีความบังเอิญเยอะเกินไปในหนังเรื่องนี้ไหมใช่มันก็มีความเป็นบังเอิญเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเราตัด ศาสตร์ของภาพยนตร์ตัดเรื่องของเทคนิคการโน้มน้าวใจอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ต้องยอมรับว่าการบังเอิญในหนังเรื่องนี้เป็นการบังเอิญที่ยอมรับได้นะครับเพราะว่าหนึ่งตัวละครบ้านอยู่ใกล้กันนะครับโอกาสที่จะมาเดินสวนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันบังเอิญเจอกันหรือว่าบังเอิญขี่รถผ่านกันมันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ การที่พระเอกกลับไปจากเมืองนอกนางเอกกำลังจะไปเมืองนอกพอดีมาเจอสวนกันที่สนามบินมันก็เป็นไปได้นะครับมันก็มีหลายหลายอย่างที่ถ้าเกิดมองว่ามันไม่จริงหรอกนะ ถ้าเกิดชีวิตเรามองว่า ทุกอย่างมันไม่มีความบังเอิญเลยมันก็สามารถมองได้เราอยู่ที่ว่าเราจะเชื่อเลือกที่จะเชื่อแบบไหนนะฮะ มันเป็นหนังที่เราพร้อมจะ อ้าแขนเปิดรับนะครับเพราะว่ามันมีความ อิ่มเอมที่เราถวิลหาอยากได้นะครับ แล้วเราก็เชื่อมั่นในความเป็นคนดีความดีในจิตใจของคนน่ะเราอยากจะเชื่อนะครับเพราะว่าเราอาจจะรู้ว่าคนในโลกนี้มันเป็นคนมันมีความเป็นเทาเป็นความเป็นดำมากกว่าความใสซื่อความบริสุทธิ์หรือความไร้เดียงสาเนี่ยแต่เราก็อยากจะเชื่อว่ามันก็ยังมีอยู่นะคนที่แบบบริสุทธิ์ใสซื่อไร้เดียงสาหรือว่าคนที่คิด เปิดใจที่จะทำดีให้กันนะครับตัวละครเนี่ยจริงๆตอนแรกเขาก็ไม่ใช่คนดีมาจีจ๋ามาหวานใส่กันนะครับ เพราะว่าการที่เขาปิดกั้นตัวเองมาเป็นเวลา10 กว่าปีเนี่ยมันยากที่จะทำให้ คนเราสักคนเนี่ยจะเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาในชีวิตนะครับแต่ว่ามันก็มีปมบางอย่างมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันใส่เข้ามาทีละช็อตทีละช็อตทำให้น้ำแข็งมันเริ่มละลายตรงเนี้ยเขาเก่งนะที่สามารถ โน้มน้าวใจโน้มคือแต่ละตอนที่เขาพาเราไปเนี่ยเขาจูงเราไปแบบว่า คือไม่ปล่อยมืออ่ะนึกออกไหมคือไม่ปล่อยมือแล้วเขาสามารถ เหมือนกับทั้งตบไม่ใช่ตบหัวลูบหลังนะคือเขามาอ่อนโยนกับเราอ่ะ ความที่เขามาอ่อนโยนกับเรานะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโน้มน้าวเราไปทีละนิดทีละนิดนะครับว่าชีวิตเนี่ยมันก็ไม่แบบนี้นะ ชีวิตมันต้องดำเนินไปอย่างนี้นะหรือว่า ทำไมเราจะต้องจมกับความทุกข์ในอดีตทำไมเราจะต้อง หม่นหมองอยู่กับความเศร้าทำไมเราจะต้อง ทำไมเราต้องใช้ชีวิตแบบเศร้าๆแบบที่มันทุกข์หรือว่าเราจะต้องพยายาม ทำมัน คือใช้ชีวิตเนี่ย เขาบอกว่าทั้งตัวละครนางเอกเป็นคนสอนว่าเราควรจะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้สนุกกับทุกอย่างในชีวิตที่มันผ่านเข้ามาไม่ใช่เหรอ การที่เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นทั้ง คำสาปและเป็นทั้ง เขาเรียกว่าอะไร คำอวยพรอ่ะเป็นทั้งคำสาปแล้วก็เป็นทั้ง เป็นทั้งแง่ลบแล้วก็แง่บวกนะครับเป็นทั้งคำสาปแล้วก็เป็นทั้ง พรอันประเสริฐอ่ะจากพระเจ้าที่ทำให้เขาฟื้นขึ้นมานะครับ เขาไม่ได้จำเป็นต้องฟื้นขึ้นมาเขาเคยเป็นนักไวโอลินชื่อมีความสามารถโด่งดังแต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้อง เล่นไวโอลินต่อเขาจะต้องพยายามเข้าวงซิมโฟนีออเคสตราให้ได้ไม่จำเป็น เวลามันเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนะพอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย เราเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นกับมันอ่ะให้ยังไงให้ดีให้มีความสุขนะครับ มันก็สอนเราอยู่ไกลๆนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไขว่คว้าหาเงินหาความสำเร็จหานู่นหานี่สุดท้ายแล้ว มัน ทำอะไรได้ไหมได้ <laughs> มันก็เป็นเงินเนาะแต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวที่เขาค่อนข้างจะมีฐานะอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมองในแง่บวกนะครับก็คือเขาค่อนข้างจะมีตังค์อยู่แล้วแล้วก็ สามารถที่จะทำหากินกินอยู่ได้อย่างค่อนข้างสบายต้องยอมรับว่าเกาหลีเนี่ย ถ้าดูให้ดีนะครับทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นน่ะ คุณภาพชีวิตเขาค่อนข้างสูงทำงานไม่เท่าไหร่ก็สามารถหาเงินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นสามารถมีบ้านมีfacility มีอะไรต่างๆที่ สบายต่อการดำเนินชีวิตค่อนข้างมากผิดกับเมืองไทยนะครับเอาง่ายๆว่าเขาอาจจะทำงานได้เงินเดือน แสนสองแสนอย่างเงี้ยแต่ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพเขาไม่ได้สูงกว่าเรามาก อาจจะไม่ถึงแสนอาจจะว่าแสนหนึ่งก็ได้ตีว่าแสนหนึ่งสมมติทำงานจริงๆเขาได้ค่าแรงขั้นต่ำชั่วโมงละค่าแรงขั้นต่ำ ชั่วโมงละ250วันหนึ่งก็ 2,500 2,500 ขั้นต่ำนะครับรายได้ขั้นต่ำเขาก็ต้องได้เงินเดือนประมาณ 60,000 แหละ ขั้นต่ำเงินเดือน 60,000 แต่ถ้าเกิดว่ารายได้แบบออฟฟิศอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่ต่ำกว่าแสนแสนกว่าแสนถึง 200,000 แต่เขามีค่าใช้จ่ายรายวันรายเดือนที่ไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความเขาเลยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างดีในขณะที่เมืองไทยเนี่ย ค่าครองชีพสูง รายได้ต่ำนะครับมันก็แตกต่าง มันก็ถ้าไม่ได้หาผัวรวยไม่ได้หาเมียรวยหรือไม่ได้ทำธุรกิจที่มันแบบ มีรายได้เยอะๆโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นรายได้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากที่จะมีชีวิตที่ มีความสุขตามอัตภาพการมีความสุขตามอัตภาพเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในประเทศที่แบบมันไร้ซึ่งความหวังมันไร้ซึ่ง คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับโอ้กลับมาที่หนังดีกว่าเดี๋ยวจะเครียดเกินไปนะครับรวมๆหนังไม่เครียดนะเป็นหนังที่ไม่เครียดดูแลบันเทิงนะครับ ดูแลบันเทิง สนุก แล้วก็มีหลายตอนที่ซึ้งจนน้ำตาร่วงน้ำตาแตกแน่นอนคือดูแล้วจุกจุกตับพังนะครับ ถ้าใครไม่ชอบแนวจุกตับพังนะครับ ก็ข้ามได้ข้ามได้ข้ามได้นะฮะแต่ส่วนตัวแล้วแนะนำให้ดูนะครับสำหรับ Still 17 หรือรักนี้หัวใจ 17 นะครับ มีตัวละครที่น่ารัก มีตัวละครรวมๆที่น่ารัก และแม้แต่ตัวละครที่ น่ารังเกียจเราก็เกลียดไม่ลงนะครับ เกลียดไม่ลงนะฮะ ตัวละครผู้ชายทั้ง 3 คนที่มารุมจีบนางเอกก็คือหล่อทั้ง 3 คนหล่อทั้ง 3 คน แต่นางเอกไม่สวยแต่เนี่ยทำให้เห็นว่า แม้ว่าคุณจะไม่สวยนะครับ คุณก็อาจจะมีผู้ชายหลายคนมารุมหลงรักก็ได้นะครับ อาจจะมีหนุ่มๆหล่อๆหลายคนมารุมจีบพร้อมกันก็ได้ แม้ว่าคุณอาจจะไม่ต้องสวย ไม่ต้องรวย ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ เรื่องของความรัก บางทีมันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีนิยามตายตัวที่ชัดเจนนะครับ มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องหล่อต้องสวยต้องรวยต้องเก่งนะครับ ถึงจะมีคนมารุมหลงรักนะครับ มันก็ค่อนข้างจะมีความเป็น kdrama อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวละครทั้งตัวหลักตัวรองเล่นดีทุกคนนะครับ โดยเฉพาะ ทั้งฮเยซอนทั้ง ยางเซจงเนี่ย คือบทจะบิ้วนะคือบิ้วได้เลยน้ำตาแตกได้เลย หรือว่าบทจะ inner ใส่เข้ามาในความสับสนของตัวละครว่าทำไมมันเกิดทำไมเขาเป็นอย่างนี้ หรือว่าเขาเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเขา reaction ยังไง หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากจิตใจของเขาที่สะสมเข้ามาถึงก็ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์หรืออะไรเงี้ย มันมีความน่าเห็นใจมีความน่าลุ่มหลงในตัวนะครับ เป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกว่า อินไปกับเรื่องราวนะครับ มีความสุขไปกับเรื่องราวแล้วก็ลุ้นไปกับตัวละครนะฮะ สุดท้ายก็จบแบบอ่ะไปดูเอาเองในหนังแล้วกันนะครับ แต่รวมๆก็คือชอบให้3ดาวครึ่งนะครับ3ดาวครึ่งสำหรับ Still 17 หรือ30 Become 17 ไม่ใช่หนังแปลกใหม่นะครับ เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ เป็นหนังสุดสำเร็จที่ มีความคล้ายคลึงกับหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องโน้นเรื่องนี้ผสมกันนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วมีเสน่ห์รวมๆแล้วน่ารักน่าหลงใหล แล้วก็สนุก มีความยาว 16 ตอนกำลังดีไม่ยืดไม่ยาวไม่สั้นเกินไปนะฮะ ดูแลรู้สึกว่า เกาหลีเป็นประเทศที่สวย แม้กระทั่งสะพานลอยที่แบบธรรมดาธรรมดาเขาสามารถเอามาเป็นกิมมิค ให้กับตัวละครเป็นจุดที่ ทั้งสองคนเนี่ยได้เข้ามาเจอกันได้มาเจอเหตุการณ์ทั้งดีและร้ายต่างๆ ในกับแค่สะพานลอยสะพานนี้ผมไม่รู้เป็นสะพานลอยหรือเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่าหรือ <laughs> คือมันก็ไม่ได้มีป้ายไม่ได้มีอะไรนะแต่ก็ต้องยอมรับว่า ทำไม แม้แค่สะพานลอยเนี่ยเขาสามารถเอามาทำเป็นแลนด์มาร์คได้นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่เกาหลีอยู่แถวแถวนั้นน่ะ ก็อยากจะไปดูอยากจะไปถ่ายตามรอยสะพานนี้เหมือนกัน เพราะว่า มันมีเสน่ห์ในตัวนะครับ ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนหรืออะไรเงี้ยมันดูดีไปหมดนะฮะ โอเค อันนี้คือชานนะฮะชานหรืออันฮโยซอปนะครับหรือท่านประธานใน In the Business Proposal นะครับแล้วก็เป็นพระเอก A Time Call You จำไม่ได้เลยบอกตรงบอกตรงจำไม่ได้ <laughs> A Time Call You เขาเป็นนางเอกวะ <laughs> คือความที่เกาหลีเนี่ยหน้าตาเขาคล้ายกันมากนะครับไม่รู้ว่าหมอเดียวกันหรือว่าหน้าทรงเดียวกันนะครับถ้าไม่ใช่คนที่หน้าตามี character จริงๆนะครับ จะค่อนข้างจำยากนะครับ อย่างฮเยซอนเนี่ย ไม่ใช่คนสวยแต่เป็นคนที่มี character ชัดเจนนึกออกไหมบางทีคนเราเนี่ยไม่ต้องหล่อไม่ต้องสวยแต่ character ชัดเจนเราจะจำง่ายโอ้หน้าตาอย่างนี้อ๋อฮเยซอน หน้าตาอย่างนี้กงยูเงี้ยหน้าตาอย่างนี้ ซอนเยจินอย่างเงี้ยหน้าตาเขาชัดเจนนะชัดเจนไม่มีใครซ้ำไม่ซ้ำใครนะฮะ อย่าง เรื่องหลังๆมาที่ดูอย่าง อะไรนะ ทรงกังเงี้ยหน้าตาชัดเจนแต่มีคนหน้าตาคล้ายก็แต่ก็คล้ายยังไงก็ทรงกังก็โดดเด่นกว่านะอย่างคิมยูจองเงี้ยก็น่ารักชัดเจนมัน ชัดเจนอะไรนะชื่ออะไรนะ ที่เล่น เป็นอีฮงโจอ่ะ อันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะฮะก็ว่ากันไปแต่ค่อยดูเรื่องต่อไปเดี๋ยวจะไปเก็บ My Demon ต่อให้จบนะครับสำหรับ Still 17 รักนี้หัวใจ 17 ชื่นชม เพราะเป็นหนังที่น่าดูและน่ารื่นรมย์นะครับแล้วก็เพลงก็เพราะด้วยนะครับเพลงเพราะแสดงดีเรื่องราวดีนะครับตัวละครเล่นดีนะครับไม่มีอะไรที่ต้องตำหนิติเตียงนะครับ แนะนำให้ชมนะครับใน Netflix มีให้ดูอยู่นะครับซีรีส์เก่าซีรีส์ใหม่เราก็ดูกันได้นะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบดูหนังใหม่ตลอดหนังเก่าๆที่มันดีๆที่เราพลาดไปหรือว่าเราอาจจะไม่รู้จักมาก่อนมันก็มีเยอะนะครับเพราะว่าอย่าง Netflix หรือว่าค่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็น VIU Disney มันก็มีทั้งหนังเก่าซีรีส์เก่าหนังใหม่ซีรีส์ใหม่ให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอให้เป็นวันดีของทุกคนและขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทนะครับเห็นไหมครับ ความประมาทแค่นิดเดียว การดื่มเหล้าก่อนไปขับรถอย่างเงี้ย แม้ว่าคุณจะไม่ตั้งใจแต่มันทำให้ถ้ามันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่าอย่าง ขับรถแบ็คโฮขึ้นมาติดกลางรถไฟอย่างเงี้ยรถไฟยังไม่มา20นาทีเนี่ยคุณจะทำยังไงสตินะครับต้องมี ชีวิตต้องไม่ประมาทนะครับสติต้องมีนะครับเราต้องรู้ว่า เรา ทำอะไรอยู่นะครับเราจะต้องทำอะไรนะครับเราจะต้อง วางแผนชีวิตให้ดีนะครับ1 2 3 4นะครับต้องวางแผนชีวิตให้ดี สติสำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็อย่างที่บอกใช้ชีวิตไม่ประมาทถ้าเหตุการณ์เนี่ยถ้าเกิดคนขับรถคนนั้นเนี่ย เขาไม่ดื่มเหล้าเขาดูแลรถให้ดีขับรถอย่างมีความสติอย่างมีสติไม่ประมาทนะครับอุบัติเหตุที่ทำให้คนตายหลายคนก็ไม่เกิดขึ้นเรื่องราวเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นทุกคนก็จะใช้ชีวิตไปตามปกติอย่างมีความสุขนางเอกก็จะเป็นนักไวโอลินไปพระเอกก็อาจจะเป็นนักศิลปินนักวาดไป จะไม่ได้มาเจอกันหรือเปล่าไม่รู้หนังเรื่องนี้คงไม่ได้สร้างนะฮะก็เพราะว่าทุกคนก็ happy อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น หรือว่าคนจะเกิดอุบัติเหตุนะ <coughs> เรากลับมามองบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่เกิดอุบัติเหตุ น้อยครั้งมากที่จะมีคน สำนึก แล้วก็มารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำการสำนึกการรับผิดชอบไม่ได้แปลว่า คุณจะเอาเงินมาฟาดเหยื่อ คุณจะเอาเงินมาจ่ายให้ผู้เสียหายแล้วคุณจะจบนะครับ ทำผิดก็ต้องติดคุกนะครับ ทำผิดก็ต้องรับผิดชอบใช้ชดใช้ด้วยเงิน ต้องชดใช้เยียวยาผู้เสียหายอย่าง ที่ออกมาจากใจอ่ะไม่ใช่ว่าเอาเงินมาตบแล้วคุณก็หายหัวไปเลย คุณต้องมาเยี่ยมเยียน คุณต้องมาดูแล เอาใจใส่คนที่เขาเสียหายที่เขาบาดเจ็บที่เขาล้มตายหรืออะไรไป ครอบครัวเขาอะไรเงี้ยอย่างของเราเนี่ยนะ ดาราขับรถชนคนตาย เมาแล้วขับชนคนตายไงโดมปกรณ์ลำใช่ไหมขับฝ่าไฟแดงตายสองศพเป็นไง ทุกวันนี้ก็มีชีวิตปากแจ๋วอยู่ไปด่าคนอื่นคนนี้ไปสอนคนโน้นคนนั้น ไปสอนน้องเบียร์อย่างเงี้ย ตัวเองไม่ดูตัวเองเลย ตัวเองเป็นฆาตกรอ่ะ เป็นฆาตกรขับรถเมาขับรถฝ่าไฟแดงชนคนตายสองศพอ่ะ คนนี้ก็เป็นหัวหลักหัวเรี่ยวแรงของครอบครัวเป็นพ่อหาเลี้ยงครอบครัว ถึงคุณจะจ่ายเงินให้เขาก็จริงอ่ะ แต่คุณ มีความรับผิดชอบ มีความสำนึกต่อสังคมขนาดไหน ฝากไว้ให้คิดเรื่องทุกอย่างในโลกนี้มันมี digital footprint นะมันมีทุกสิ่งมันมีสามารถเข้าไปตรวจเช็คข่าวในอดีตได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณทำเหตุการณ์ชั่วร้ายเหตุการณ์หนึ่งไปแล้ว ทุกคนลืมไม่ใช่ มันมีคนที่ลืม แต่มันมีคนที่ไม่ลืม และคนที่ไม่ลืมอ่ะ เขาก็จำนะครับ ว่าคุณเป็นคนแบบไหน อยากให้เขาจำคุณ เป็นคนแบบไหน คุณเลือกได้ว่าคุณจะทำแบบตัวแบบไหน คุณทำตัวแบบอีกแบบหนึ่งคนก็จะจำคนอีกแบบหนึ่ง แต่ไม่ใช่ว่า ภาพจำที่คนเขามีต่อคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่า คุณจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ มันเปลี่ยนไปได้ เพราะคนเรามันไม่ได้มีความ ดี 100% ความชั่ว 100% นะครับ มันก็มีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีทำยังไงให้ส่วนดีมันเยอะกว่าส่วนไม่ดีนะครับ ขอบคุณฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ